ว่ามึงแอบชอบมันเหรอ
มึงจะบ้าเหรอมึงสมองส่วนไหนคิดเนี่ย
ใครจะไปรู้อ่ะ
เออพอสักทีเถอะกูอยากออกไปถ่ายรูปข้างนอกแล้ว
อะไรอ่ะของยังไม่หมดเลยกูเสียดายของ
ของเหลือเหรอมึงก็กินดิกูให้
จริงเหรอ เอองั้นกูกินนะ
หนึ่งสอง
พวกมึงถ่ายรูปกันอยู่เหรอ
อะไรของมึงอีกอ่ะ
กูยังไม่ได้รูปเลยอ่ะบาสมึงถ่ายรูปให้กูหน่อยดิ
เออ
โอ๊ย เร็ว
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม โอเค
สวยยัง
สวยแล้วสวยแล้ว เยี่ยม เยี่ยม
มึง